ขายอสังหาริมทรัพย์ ต้องวางแผนการยิงแอดโฆษณาอย่างไร ให้ได้ผลที่สุด เรื่องของการยิงแอดนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่สอนใน YouTube มีเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าคนที่จะมาสอนว่าเราขายอะไรและวางแผนการยิงแอดอย่างไร ธุรกิจเราเป็นแบบไหนอันเนี้ยมันไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ใครที่กำลังขายอสังหาริมทรัพย์ จะเป็นนายหน้าก็ดีนะครับ หรือจะเป็นเจ้าของที่ดินเจ้าของหมู่บ้านก็ดีนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าแนวความคิดของผมแนวทางของผมเนี่ยเออมันสามารถช่วยเพื่อนๆได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่าโอเคมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของเอ่อวันนี้นะครับ ก็อยากจะฝากนะครับให้เพื่อนๆได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ใครนะครับกำลังทำธุรกิจอะไรอยู่นะครับ อยากให้ผมนะครับทำคลิปเกี่ยวกับธุรกิจของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็เม้นต์มาได้นะครับว่าทำธุรกิจอะไรอยู่ อยากได้แนวทางนะครับ เม้นต์ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยนะครับ ถ้าถ้าผมพอมีความรู้นะครับ จะช่วยไกด์ไลน์ว่ามันควรเป็นอย่างไรเนาะโอเค เราเริ่มกันเลยนะครับเนาะก่อนที่เราจะยิงแอดโฆษณาเนี่ย มันจะต้องศึกษาตัวธุรกิจก่อนนะทุกคน มันมีหลายคอร์สเลยเวลาเราไปเรียนเนาะเรียนเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ เพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมโยงกับการทำธุรกิจของเรา เขาไม่ได้สอนให้เราคิดว่าธุรกิจเราควรยิงแบบไหน เขาสอนเครื่องมือหมดนะครับ วันนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ อสังหาริมทรัพย์ที่ขายกันในทั่วๆไป อันนี้ผมตอบตามความเข้าใจ ความรู้ที่ผมมีผมไม่ใช่นายหน้า แต่ผมจะมาบอกแนวทางว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ที่เห็นบ่อยเลยนะ คือที่ดินแบ่งขายนะทุกคน ผ่อนกับเจ้าของบ้างนะครับ ไอ้ตรงนี้นี่รายละเอียดผมไม่ไม่รู้นะว่าผ่อนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าผมจะมาให้แนวทางว่าเออเราควรทำอย่างไรนะครับสองคือบ้านเจ้าของปลูกขายเองนะครับสามคือพวกบ้านในโครงการต่างๆ แล้วก็โครงการใหญ่ๆ โครงการใหญ่ๆนี้ก็ส่วนใหญ่เขามีนักการตลาดอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แต่แบบเรามีที่ดินอยากทำบ้านห้าหลังหกหลังขายอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเหมาะสมมากที่ที่จะต้องมาดูนะครับ แล้วก็ห้องแถวนะครับ คอนโด อพาร์ตเมนต์ นะครับ ใครมีห้องคอนโดอยากขายอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถ ที่จะมายิงแอดได้นะ เหล่านี้เป็นเพียงภาพกว้างนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ เจาะลึกเข้าไปนะครับว่า เอ๊ะ เราจะทำอย่างไร แนวทางเราอย่างไรนะครับ อ่ะ คราวนี้ผมสมมุติว่าผมปลูกบ้านขายเองนะ บ้านสองชั้นในราคาที่สามล้านบาท ถ้าผ่อนชำระนะ น่าจะเริ่ม น่าจะเริ่มต้นที่หมื่นถึงสองหมื่นนี่แหละ นะครับ กับบ้านราคาสามล้านนะครับ แล้วผมก็ใส่เป็นตัวอย่างเข้าไปอีกว่าเป็นบ้านที่ ห่างจากเมืองไม่เกินสิบห้ากิโล อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในการกำหนดไป นะครับ บางคน บ้านสองชั้นก็จริง แต่ว่าเป็นลักษณะบ้านสวน อยู่ห่างจากเมืองสามสิบโล กลุ่มเป้าหมายจะคนละเรื่องเลยนะครับทุกคน กลุ่มเป้าหมายจะยิงแบบคนละเรื่องเลยนะครับ นะ ดังนั้นวันนี้เพื่อนๆขายอะไรเพื่อนๆลอง ลองเขียนมาแบบผมอะว่าราคายังไงอยู่อะไรยังไงนะครับ ถ้ากรณีถ้าเพื่อนๆไม่ได้เป็นการปลูกบ้านขายเองนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างแค่เคสเดียวนะครับ เนาะ อ่ะวางแผนต่อ บ้านสองชั้นราคาสามล้าน ถ้าผ่อนชำระเริ่มต้นประมาณหนึ่งถึงสองหมื่น เป็นบ้านที่ห่างจากเมืองไม่เกินสิบห้ากิโล เป็นคำถามที่ผมจะนำคิดนะครับ หนึ่ง บ้านสองชั้นเนี่ยมันเหมาะสมกับใคร ใครควรอยู่ อยู่คนเดียว ซื้อบ้านสองชั้นเหมาะสมไหม นะครับ บ้านห่างจากเมืองไม่เกินสิบห้ากิโล ใครมีความจำเป็น นะครับ พูดถึงจำเป็นก่อนเนาะ ผ่อนสมมุติว่าผ่อนเดือนละ สองหมื่น คนแบบไหนที่จะสามารถผ่อนเดือนละ สองหมื่น ได้ อาชีพแบบไหน อันนี้เราไม่พูดถึงซื้อสดนะ เพราะว่ามันเป็นไปได้ยากในสังคมปัจจุบัน นะครับ มาต่อ คำถามข้อที่หนึ่ง บ้านสองชั้นเหมาะสมกับใคร อันนี้ในทัศนคติของผมเฉยๆนะ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณอาจจะคิดได้ดีมากกว่าผมนะครับ คือน่าจะต้องเหมาะกับคนที่มีครอบครัวใหญ่ มีลูก หนึ่งถึงสอง คน หรือมีปู่ย่าตายาย นะครับ เพราะว่ามันอยู่กันหลายคนได้อะเนาะ น่าจะเหมาะแบบแบบนั้นมากกว่า อันนี้ในทัศนะนะ แต่ว่าถ้าของคุณ คุณก็ต้องมองว่ามันเหมาะสมกับใครเหมือนกัน นะครับ ต่อเลย คำถามข้อที่สอง นะครับ บ้านห่างจากเมืองไม่เกินสิบห้าโล ใครมีความจำเป็น นะครับ ผมคิดว่านะ ในความคิดก็คือต้องเหมาะกับคนที่ทำงานในเมือง นะครับ ชื่นชอบความสงบก็คือ ขับรถไปทำงานในเมืองแล้วกลับบ้าน ไม่ได้ต้องการที่จะอยู่บ้านในเมืองเลย เพราะว่า ในเมืองรถติดวุ่นวะวุ่นวายนะครับ อาชีพอะไรบ้าง ก็อาชีพที่ส่วนใหญ่ที่เป็นข้าราชการได้นะครับ หมอพยาบาลครูตำรวจ หมอนี่บางทีก็ บางทีเราต้องดูบ้านด้วยนะ ว่าเราขายเราขายบ้านราคาเท่าไหร่ หมอนี่บางทีผมไม่รู้บ้านสามล้านเขาจะอยู่หรือเปล่า เขาอาจจะอยู่บ้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้าล้าน อันนั้นก็แล้วแต่ นะครับ ก็อันนี้ก็ผมก็คาดการณ์แบบ เดาๆดูนะครับ ว่าสามล้านน่าจะประมาณไหน นะครับ อ่ะโอเค แล้วก็นอกจากนั้นนะก็เป็นเจ้าหน้าที่พวก อ่ะพนักงานบริษัทอะไรพวกเนี้ย ที่มัน ไปกลับไม่ไกลนึกออกไหมครับอ่า แล้วก็ครอบครัวที่เขามีลูกเรียนในเมืองนะครับ สามารถไปส่งลูกได้แล้วก็ แวบไปทำงานต่อ อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเหมาะสมมากในกับคนที่ห่างจากเมืองไม่เกินสิบห้ากิโลนะครับ เห็นไหมว่า คำว่าห่างจากเมืองไม่เกินสิบห้ากิโลนะครับ มันบ่งบอกได้ถึงว่า มันใครมีโอกาสที่จะอยู่บริเวณนั้น นะครับ แต่ถ้าห่างจากเมืองแปดสิบโล อันนั้นกลุ่มเป้าหมายอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ อ่า เราต้องมองตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค คราวนี้ข้อที่สาม ผ่อนที่ สองหมื่น บาท คนอาชีพไหนสามารถผ่อนในราคาประมาณนี้ได้บ้าง แน่นอนนะครับ เราขายบ้านเราไม่ได้ขายแบบ สินค้าแบบนี้นะทุกคน ไม่ได้ขายแบบนี้ทุกคน มันจะต้องผ่อนอะ ผ่อนระยาวด้วยทุกคน คนที่จะผ่อนได้ถ้าผมเดานะ มันจะต้องมีเงินเดือนแบบ สามสี่หมื่นอะนะครับ หรือสามีภรรยาช่วยกันผ่อน นะครับ ต้องเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจ นะครับ หรืออาจจะต้องเป็นระดับผู้บริหารเลย นะครับ ที่ที่จะ มาแบบนี้นะครับ เช่นพวก เอ่อ ผอ.อะไรพวกนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่เจ้าของธุรกิจใหญ่ๆนะ เจ้าของธุรกิจใหญ่ๆเขาไม่อยู่หรอกครับ สามล้าน เขาอยู่ สิบล้าน ยี่สิบล้านนู่นแหละนะครับ อันนี้เราก็พูดถึงคนธรรมดาสามัญนะ เราไม่ได้พูดถึง เอ่อ คนแบบมหาเศรษฐีอะไรเลยนะครับ เนาะ ก็คิดว่าพวกนี้น่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สามารถที่จะ ผ่อนได้นะ เออ เราต้องคิดด้วยว่า สมมุติเราขายบ้าน เอ่อ ในโครงการรัฐ อ่า สี่แสน อันนี้กลุ่มเป้าหมาย ข้าราชการเขาอาจจะไม่ได้มอง สี่ห้าแสน แล้วอาจจะเป็นแบบลูกจ้างประจำอะไรอย่างนี้นึกออกปะ มันก็มีการแบ่งในเรื่องของ target ลูกค้าด้วยนะครับ อ่ะ ต่อนะ จากตัวอย่างนะทุกคน และคำถามชี้นำที่ผมได้ถามกับทุกคนไป เพื่อนๆพอมองเห็นภาพหรือยังว่า ใครที่มีโอกาสซื้อบ้านของเรา ใครที่มีโอกาส ซื้อที่ดินของเรา เพื่อนๆลองนำคำถามที่ผมตั้งเนี่ย ไปเขียนเลยนะ แล้วเพื่อนๆลองตอบดูว่ามันจะเหมาะสมกับใครนะครับ โอเค ผมยกตัวอย่างนะครับว่าหน้าตาลูกค้าณตอนเนี้ยที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยน่าจะเป็นคนทำงานในเมือง น่าจะเป็นอาชีพที่เป็นข้าราชการ หรือข้าราชการระดับผู้บริหารขึ้นไปนะครับคนที่รับลูกไปส่งโรงเรียนในเมือง คนที่รับลูกไปส่งแล้วก็ทำงานด้วย แล้วก็ต้องการความสงบ หรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ เช่นร้านขายของชำอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ คนที่มีครอบครัวใหญ่ มีปู่ย่าตายาย มีลูกคนสองคน อันนี้คือ keyword นะทุกคน และเรานำ keyword เนี่ยมาค้นในกลุ่มเป้าหมาย มันก็จะเจอนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เราต้องหา keyword ให้ได้ก่อน คนส่วนใหญ่ไม่หา keyword ค้นพิมพ์แต่กลุ่มเป้าหมาย มันทำให้เราไม่ได้วิเคราะห์ธุรกิจเรา เราไม่ได้วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายที่แท้จริง ทำให้การยิง ad ออกไปไม่มีประสิทธิภาพ คนสนใจจริงไม่มี มีแต่แชทผีนะครับทุกคน ถ้าคนทำอย่างเงี้ยแชทผีมันจะน้อยมากเลยนะครับ อ่ะโอเค เมื่อเราวิเคราะห์ธุรกิจเรียบร้อยแล้ว เราพอจะมองเห็นเค้าโครงของลูกค้าเราแล้ว ต่อไปเราจะต้องมาวางแผนการยิงแอดโฆษณานะครับ อ่ะ ลุย อ่ะ อันดับแรกเราต้องยิงหาลูกค้าใหม่ใช่ไหม เราจะต้องระบุกลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับ เพราะว่ามันสำคัญนะครับ เราขายบ้านสามล้านเนี่ย เราจะขายให้คนเงินเดือน แปดเก้าพัน เนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะครับ เงินเดือนต้องเป็น สามสี่ หมื่นนะครับ ดังนั้นเราจะยิงโดยไม่ใส่กลุ่มเป้าหมายเนี่ย โอกาสที่เราจะได้ลูกค้านั้นน้อยมากนะครับ ทุกคน อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็นำ keyword เนาะค้นหาในกลุ่มเป้าหมาย นั่นแหละนะครับ เอาไป search ดูเลยนะครับ แล้วก็ลองดูว่าการใส่กลุ่มเป้าหมายมากน้อย มันอยู่ที่กับว่าเงินเราด้วยนะครับ ถ้าเรายิง ad วันละห้าร้อยเราก็อาจจะใส่กลุ่มเป้าหมายได้เยอะกว้าง เหมือนเรามีเบ็ดตกปลาหลายๆคันอ่ะเออแต่ถ้าเรามีเบ็ดตกปลาแค่คันเดียวแค่ยิงได้แค่วันละสองร้อยบาท เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไประบุซะทั้งหมด แล้วก็อาจจะอ่า ระบุบางอย่าง เช่น เราอาจจะใส่ภาพรวมว่าข้าราชการอะไร โรงเรียนเอกชนอะไรพวกเนี้ย แล้ว ก็ ยิงสักร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่งเราก็ไว้ใช้ retarget ก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้อยู่ที่การวางแผนอีกทีนะครับ ผมแค่เป็นตัว guideline เป็นตัว ไอเดียให้กับทุกคนเนาะ โอเค ต่อไป ยิงหาลูกค้าเคยมีส่วนร่วมเคยทัก นะครับ ใช้กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันหรือการ retarget คือแน่นอนนะครับ ขายบ้านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่เห็นครั้งเดียวเราทักคุณนึกออกไหม ทักแล้วขอเข้าดูบ้านแล้วซื้อเลยเนี่ย โอ้โห impossible ใครทำได้นี่ผมแบบ คารวะเลยนะครับ คุณต้องเข้าใจสภาพธุรกิจคุณซะก่อนนะครับ แม้กระทั่งที่ดิน สามสี่ แสนก็เหมือนกันนะครับ เขาต้องดูบ่อยๆ แล้วเขาต้อง เอออยากไปดูเว้ย นะครับเราต้องทำให้คนอยากดูได้ อันนี้ก็คือคอนเทนต์คุณละนะครับ ก็ต้องไปสร้างคอนเทนต์อีกนะครับ อ่ะ โอเค ในส่วนนี้ คุณจะต้องมีการวางแผน step retarget ให้ได้นะครับ ทำให้คนดูซ้ำบ่อยๆ จนอยากมาดูบ้าน จากนั้นการปิดการขายก็ อยู่ที่เซลล์ละ อันนี้ช่วยไม่ได้แล้วนะ เออ Facebook เนี่ยมันไม่ได้ หาคนที่จะ มีโอกาสซื้อเลยทันทีให้คุณนะครับ มันแค่ประชาสัมพันธ์ เอามันแค่เอาคอนเทนต์คุณไปประชาสัมพันธ์ Facebook เราเนี่ย หาคนที่มีโอกาสที่เห็น โฆษณาแล้วมีโอกาสซื้อแค่นั้นเองนะครับ ส่วนซื้อไม่ซื้อ ตัดสินใจไม่ตัดสินใจ Facebook ช่วยไม่ได้นะครับ ผมก็ช่วยไม่ได้ อันนี้แล้วแต่อยู่ที่เซลล์ของคุณแล้วแหละเนาะ นี่แหละ การวางแผนในการยิงเราก็จะต้องมีการ step นะครับ ยิงหาลูกค้าเก่า ยิงหาลูกค้า เก่าที่เคยมีส่วนร่วม เคยทักมาสอบถาม แล้วเขาก็จะหายไป แล้วเราก็ วาง step ในการ retarget นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเรายิงได้สักระยะหนึ่งนะครับ มีกลุ่มเป้าหมายเกินพันนะครับ เราก็ไปยิง lookalike หาคนใหม่ ที่คล้ายคนเก่า เออทำให้ ad อะถูกลงอีกนะทุกคน เออ ก็สามารถทำได้นะครับ วันนี้นะครับ ถ้าใครยิง ad แล้วเนาะ และ ad ยังแพงอยู่นะ ผมก็แนะนำอีบุ๊ก นะครับ เป็นอีบุ๊กของผมเองนะครับ อีบุ๊กเล่มนี้มันจะเป็นแนวนำทางนะ ให้เพื่อนๆได้ยิงแอดโฆษณาอย่าง เข้าใจและก็ ถูกต้อง นะครับ อย่างเข้าใจแล้วก็ถูกต้อง นะครับ มีทั้งการแนะนำในเรื่องของการปรับ เพจนะครับ การ เขียนแคปชั่น การ วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย แล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับ อยู่ในอีบุ๊กเล่มนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ผมยังมองว่าถ้าใครอ่านหนังสือแล้วบางคนการอ่านความเข้าใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมก็ยังมีบริการ นะ ให้คำปรึกษาเฉพาะคุณนะครับ ผ่าน Google Meet หนึ่งครั้งนะครับ ราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาททั้งหมดนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบริการให้คำปรึกษาหนึ่งครั้งเนี่ยบางทีมันเป็นไอเดียนะครับ มันสามารถไปต่อยอดเป็นเงินแสนเงินล้านนะครับ ผมก็คิดเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ ถ้าใครสนใจนะ ครับ หรือ ถ้าใครอยากได้ ผมมา ช่วยวางแผนเลย มีงบเท่านี้ควรยิงยังไง ธุรกิจเป็นแบบนี้ควรทำยังไง ผม คงไม่สามารถไปตอบ โจทย์ในธุรกิจของท่านได้ แต่ว่า ผมจะ เป็นตัว guideline ว่าอ่ะท่านลองวิเคราะห์ดูซิว่ามันเป็นยังไง แล้วผมจะช่วยวางแผนว่า งบประมาณเท่านี้ ยิง audience แบบไหน ยิง retarget แบบไหน ยิง lookalike แบบไหน เพื่อที่จะให้ เงินของลูกค้าเงินของ อ่าทุกท่านน่ะนะครับ เงินของเพื่อนๆน่ะ เช่นสมมุติเอ่อยิงหมื่นหนึ่งเดือนละหมื่นปกติเป้าหมาย กำไร สามสี่หมื่น แต่ถ้าได้ผมไปเป็นที่ปรึกษาแล้วกำไรอาจจะเป็นหลักแสนหลักล้าน นะครับ ทั้งหมดนี้นะ ก็ให้บริการผ่านระบบ Google Meet เหมือนกันนะครับ รับวันละหนึ่งท่านนะครับ เพื่อที่จะให้ได้เต็มที่ที่สุดเนาะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และนะครับ ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวจบนะครับ หลังจากนี้นะ นัดได้ตลอดเลยนะครับ สงสัยตรงไหนอะไรตรงไหนวัดประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ย รวมถึงผมก็จะมีการบ้านให้ไป วางแผนให้ไปคิด เออให้ไปดูผล ว่ายิงไปแล้วมันเป็นยังไง นะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ ตรงนี้นี่คือผมจะติดประกบติดเลยนะครับ ก็ ยังฟรี อีบุ๊กตัวนี้อีกด้วยนะ เพราะว่า อีบุ๊กตัวนี้ดีมากนะครับ ถ้าใครคิดว่าเอ่อเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยแพงนะครับ ก็เอา อีบุ๊กก็ได้นะครับ ก็จริงๆแล้ว ผมมองเลยนะว่ามันไม่แพงแล้วจริงๆมูลค่ามันต้องมากกว่านี้หลายเท่านะครับ แต่ผม ทราบและเข้าใจว่า บางทีเรายิงแอดเราก็ไม่ได้มีตังอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เอาเป็นค่าครูกันแล้วกันเนาะโอเคนะครับก็ อ่ะนะครับ ทุกอย่างนะครับ ผมมีการรับประกัน นะครับ รับประกันว่าความรู้ประสบการณ์ที่ ผมจะแนะนำให้เนี่ยเป็นประโยชน์แน่นอนนะ ถ้าหากให้บริการแล้วนะครับ ในส่วนของ เอ่อ บริการให้คำปรึกษานะ ไม่เกี่ยวกับ อีบุ๊กนะ หากให้บริการแล้วไม่พึงพอใจนะครับ ก็ยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนๆนะครับ ดังนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่า สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับ ด้วยเงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เกินคุ้มสุดๆนะครับ เกินคุ้มแบบสุดๆนะครับ ใครที่นะครับอยากให้ผมนะครับ ได้ แชร์ เกี่ยวกับธุรกิจของท่านนะครับ อยากให้ผมได้ วิเคราะห์วางแผนธุรกิจของท่านนะ ผมจะทำเป็นคลิปออกมาแบบนี้นะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ไปวางแผนในการยิงแอด นะครับ ขอบคุณครับ